เอานะครับ วันนี้เราก็จะมาทำโปรเจกต์ใหม่ครับ ชื่อโปรเจกต์ว่า Minecraft มา Hardcore ด้วยนะฮะ โอเคหลังจากที่เรายังเล่น เอส ซี ไม่จบนะ ก็ขอพักไว้ก่อนนะฮะ มาเล่น Minecraft ดีกว่า มา จะแบบเป็นโหมด Hardcore แล้วก็ตั้งชื่อว่า Story Hard ไม่ใช่ Core โอเคครับ อืม มาดูกัน จะเป็น default อืม มาสตาร์ทเลยมา โอเค ด้วยความที่ว่าผมเล่น Minecraft ไม่ค่อยเป็นเท่าไหร่ฮะ ผมเลยได้ทำการเปิดตาราง craft ไว้แล้วฮะ อืม จะได้เป็นที่ศูนย์สี่ขึ้นมาหน่อย เดี๋ยวผมไปดูตาราง craft ก่อนนะ แป๊บหนึ่ง โอเคฮะ ใช้ได้อยู่ ยังรอสักสักแป๊บหนึ่งฮะ รอให้มันได้โหลดอ่ะ โอเค นานจังเลย ปกติเวอร์ชันประมาณเวอร์ชันล่าสุดที่ผมเล่นนะ ปกติมันจะแค่แป๊บเดียวก็ได้แล้วนะ แบบ หนึ่งจุดห้า อย่างเงี้ย อ่าโอเคมาแล้วฮะ มาเลยครับ เอาละครับ เข้าสู่โลก hardcore โอ้โห hard จริงๆเลย เริ่มมาดำน้ำเลย จะกะให้ตายใช่ไหม โอเคฮะ อืม เดี๋ยวเรายังไม่มีอะไรเลย โอเค เราประสบผล <laughs> เราประสบผลสำเร็จแล้วนะฮะ แค่เปิด แค่กดตัว อี แค่นั้นแหละ อืม กระโดด โอ้ย กระตุก โอเค นี่คือต้นไม้ต้นแรกที่เราจะตัดนะฮะ โอเค ตัดไป เราจะแสดงตัวตนหลักฐานว่าเราจะสร้างบ้านอยู่นี่นะฮะ อืม โอเค โอเค หมดต้น หมดเอา ยังเหลือหนึ่ง โอเคฮะ อืม เราจะแสดงตัวตนนะว่าเราจะสร้างบ้านอยู่ที่นี่ฮะ เกาะเล็กๆเนี่ย โอเคฮะ เฮ้ย มันเล็กไปไหมวะ เฮ้ย แต่ผมก็มองว่ามันปลอดภัยนะ อืม อ่ะ เริ่มอะไร อันดับแรกเราจะต้องสร้างบ้านแบบเดินสายกลางอะ สร้างบ้านแบบพอเพียง โอเค อ่านะนี่เราจะได้มาแล้ว แผ่นพื้นแผ่นพื้นดินหนึ่งอะ จากนั้นก็จะสร้าง ตัวนี้ เราสร้างแบบประหยัดงบก่อนนะอันดับแรก นี่สร้างแบบนี้เลย ประหยัดงบเลยทีเดียว อ่ะต่อไป <laughs> มาฮะตัดไม้ เราจะเอางั้นต่อไปเราจะไม่เน้นความสวยมากนะ เราจะเอาด้วยความรวดเร็วแล้ว เอาให้มันอยู่รอดระดับหนึ่งก่อนนะฮะอืม โอ้ยบัก แค่ที่สองแล้วก็ต้องมีดาบอาวุธนั้น อันดับก่อนที่เราจะมีดาบก็ต้องมีหลักสูตรของเกมเลยฮะคือนี่ครับนี่เทพเจ้าฮะ crafting table ฮะ crafting table เออใช่ เราต้องมาทำดาบกัน โอเคปึ๊บ จับปึ๊บปั๊บอ้าได้แล้วเสบียงแรกไก่ฮะไก่อ่าได้ไก่แล้ว หมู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 ลอยได้หมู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 ลอยได้เออนั่นแหละ โอเคฮะ เราได้เสบียงมาแล้ว เราจะเอาเสบียงเยอะๆเลยฮะ เออคืนนี้โอ้ยังไม่เจอแกะเลย อ๋อตีมันอะ เฮ้ยหมูว่ายน้ำ โอ้ยขวางทางอิชตัวนี้ก่อนก็ได้ เอ้ยอ๋ออิช โอเคฮะ โอ้แป๊บเดียวฮะ แป๊บเดียวแป๊บเดียวอาวุธใกล้พังฮะ เอ้ยตายสิ เออนะ ผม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 ว่า มีแบบเท่านี้น่าจะพอนะ เราต้องเล่นแบบพอเพียงฮะอืม โอเคฮะ ปึ๊บ เอตีเข้าไปฮะ โอเคฮะมา แล้วทีนี้ก็ต้องทำ ไอ้อะไรวะ ต้องทำตัวนี้ฮะนี่ ที่ขุดนั่นเองเขาเรียกว่าอะไรนะ Wooding Pickaxe อะโอเค จากนั้นนะครับก็ต้องมี มีอะไรวะอ่ะยังไม่ต้องก็ได้เออขวานขวานขวาน มันจะต้องมีขวานนะ อืม โอเคขวาน เราต้องจะต้องใช้ไปก่อนนะฮะอืม นะฮะ ตัดก่อนอันดับแรกอืม แล้วเราเราจะต้องทำให้เสร็จก่อนคืนนี้ อืม ตัดแล้วสิ เออนะเห็นเขาบอกว่า ถ้าตัดไม้ตั้งแต่ด้านบนเนี่ย มันจะทำให้ตัดเร็วขึ้นนะ เดี๋ยวค่อยลองดูดีกว่า อืม อาจจะมีเสียงรบกวนนะ <laughs> พอดีเลี้ยงหมา หมาอยู่ข้างๆ นอนอยู่ โอเค โอ้โห โอ้โห ขวานตีรอบเดียวตายเลย โอ้โห โหดมากฮะ ทีนี้ครับ คิดว่าเราจะต้องสร้างแบบประหยัดพื้นที่ฮะ สร้างยังไงให้มันประหยัดพื้นที่ ยังไงวะ คิดนะ เอาแบบนี้ฮะ ไอ้ เป็นความคิดที่สร้างสรรค์นะ อืม โอเค นี่ โอเคฮะ อ๋อ ได้มาแล้วครับ ประตูครับตอนนี้ เราจะต้องสร้างพาเรียไว้นะครับ เพื่อกันซอมบี้นะครับ เดี๋ยวเราจะต้อง สร้างให้มันยืดออกมาสักนิดหน่อยฮะ เนี่ยเราจะต้องสร้างบาเรียเข้าไว้ฮะ ต้องสร้างบาเรียกันซอมบี้ นี่ เอา ผิดฮะ ผิดด้าน ตัดก่อนเลย มา เอา บัก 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 โอเค นี่คือ ประตูกันซอมบี้ฮะ อืม โอเค เราเริ่มหิวแล้ว โอเค ตรงนั้นมีหินพอดีเลยฮะ อืม ไปฮะ เดี๋ยวต้องมาตรงนี้ฮะ โอเค วิศวะ ตัด ไม่ใช่ตัดที่ขุด โอเค ขุดอีกครั้งนึงฮะ ขุดนี้ฮะ ขุดครับ ขุดครับ โอเค มา เราจะเอาประมาณสัก อ่า แปดอันก่อน โอ้ นี่นี่นี่ ไอเทมแร ฮะ ได้ของแรมาแล้วครับ ตอนนี้ ได้มาแค่อันเดียว โอเค วู้ ตรงนี้ดีมากเลยนะ สิ่งต่อไปที่เราต้องทำคือหาขนแกะ เราจำเป็นที่ต้องหาขนแกะฮะ อืม ไม่มีขนแกะนี่เรียกว่าตายเลยเนี่ย เราไม่มีไฟก็ถือว่าตายเหมือนกันฮะ เดี๋ยวต้องยังไงวะ ลืมละ เอาอย่างงี้ ได้มาสี่อันเลยฮะ อืม คุ้มอะ เราต้องปักตรงนี้ ตรงนี้ด้วย ตรงนี้ด้วยฮะ จากนั้นก็ ตรงนี้ นี่ เอ้ยนะ มัน ปักเอาเป็นตรงไหนดี ตรงนี้อะ อืม สวยฮะ แล้วทีนี้เราต้องมาทำเตาอะ โอเคฮะ โอเคฮะ เราจะทำ ขวานหินกันนะฮะ โอเคฮะ มา เราจะวางไว้ไหนดี ประหยัดพื้นที่ฮะ ผมว่าวางตรงนี้น่าจะดีฮะ นี่ ปิดบังซอมบี้ด้วย อืม ปลูกต้นอ้อยฮะ อืม อืม ต่อยอดนะ เออ อ่า นะ จะได้จำได้นะ มันเป็นธงของเรา โอเคฮะ นี่ เห็นไหมฮะ มันปลอดภัยมาก เพราะซอมบี้ส่วนใหญ่มันจะขึ้นตรงนี้ไม่ได้ฮะ หรือเปล่าวะ <laughs> ช่างฮะ โอเคฮะ นี่ เราจะต้องใส่ไม้เข้าไปฮะ ใส่นี่เข้าไปฮะ เอ้ย เดี๋ยวไม้เราต้องแบ่งใช้ด้วยฮะ เอาเก้าต่อเก้าโอเคฮะ กำลังดีเลย โอเค ต่อไปที่เราต้องหาก็คือ ขนแกะ ขนแกะ แกะ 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 เราต้องหาแกะกันนะ เอ้ย ดม ปิ๊ช โอเคฮะ เราจะต้องหาขนแกะ เฮ้ย น้องหมู โอเค หมู เอา ตัด ตัด เฮ้ย ไม่ใช่ตัดดิ เอา เอาดอกไม้ฮะ เวลาเราตายเราจะได้มีหลุมศพ หลุมศพด้วยฮะ อืม โอเค เราจะเล่นสูงสุดฮะ ให้ถึงสิบ part นะ อืม ถ้าเล่นถึงสิบ part ได้เนี่ย เราจะถือว่าเราเป็น ก็ถึงสิบ part นะ อ๋อ ก็จะกินเสร็จ ชั่ว ตัดนะ ตัด เอ๊ะ ตี ตี เอ๊ะ ตี ตี ก็ติดคำว่าตัดยังวะ โอเคฮะ เราจะต้องหาเสบียงไว้สำหรับคืนนี้ทั้งคืนเลย ชั่ว ชั่ว เฮ้ย ตอนนั้นจะเห็นใช้ขวานมันแรงกว่า อิช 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 โอ้ ตาย อิช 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 ตาย ดิช ดิช ตาย เฮ้ยเดี๋ยว damage เจ็ด damage สี่ เราใช้ขวานดีกว่า โอเค ดิช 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 ดิก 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 โซวิก ช่างฮะ มา สิ่งต่อไปที่เราควรมี อุ้ย เฮ้ย ตอนนี้อาหารเราก็มีเยอะนะ แต่ผมจำเป็นจะอยากได้แกะมากเลย โอเคฮะ ผมจะไปหาแกะ แกะเอ็งอยู่ไหน แกะ ไอ้แกะ อ๋อ ปั๊บ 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 โอ้ยเจ้าไปซ้อมไปซ้อม โอเค เราต้องขึ้นที่สูงเข้าไว้ฮะ ได้ต้นไม้ไปด้วย ในถ้าขึ้นเราลงไม่ได้หรอวะ <laughs> ช่างฮะ เอาหมู หมู โอ้หมู ไม่เห็นแกะสักตัว จะลงยังไงวะเนี่ย เออเออเออ อุ๊ย อุ๊ยเชี่ยเหรอโอ้ไม่ตายอะ อ้าวบ้านเราทางไหนวะเอาทางนี้อะ แก้วที่เธอเห็นนั้นฝุ่นมันเข้าตา เออน้ำเข้าตา <laughs> ลำน้ำ เผื่อมีแกะด้านล่างอะ ทุกอย่างในเกมนี้เป็นไปได้หมดนะ โอ้ผงไม่ได้ เฮ้ยนี่มัน เดี๋ยวต้องขุดข้างบนดิ โอ้ฮะ เขาเรียกว่าอะไรนะ ไม่ไม่รู้ อยู่ไว้ทำอะไรอะเก็บไว้ก่อนนะกัน โอเคฮะ ได้เนื้อหมูมาแล้วเย้ ต่อไปเนื้อไก่ฮะเห็นมันมันมีแค่เดียว อันดับต่อไปฮะสร้างกล่องฮะอืมกล่อง ปึ๊บ กล่องโอเคฮะ โอเคเราจะต้องใช้อย่างคุ้มค่านะ โอเคนี่คือถือว่าคุ้มค่ามาก เราจะไม่ไม่ต้องเก็บแล้ว เพราะว่าตัวเรายังโล่งๆอยู่เลย โอเคตอนนี้เราหิวมากเลยฮะ กับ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  เอ้ยเดี๋ยวเราแค่เราเดี๋ยวไม่ต้องหรอก โอเคฮะเห็นไหมว่าโอ้พระเจ้า นั่นมันหิมะนี่นะเดี๋ยวนะ แต่เราไม่มีไม้เลยอะ เอานะ เราต้อง อยากได้แกะเราอยากได้แกะอยากได้แกะ อยากได้แกะเอ้ยนั่นมัน ไอ้วัวนี่นะ หวัดดีหวัดดี <laughs> ช่างเสียงแหบทำไม่ได้ เอาใหม่อ่ะ หวัดดีเจ้าวัวหวัดดี เอ๊ะข้าน่ะเอ้ยใช้ขวานดีกว่าไอ้ชั่วไอ้ชั่ว ตายสิตายสิอึดจังเลยฮะ อิช ไอ้ควายมหาปลัยเอ้ โอเคฮะนี่เรา ควายทิปเปอร์ <laughs> วัวทิปเปอร์เอ้ยไม่ใช่มันจะวัวเนี่ยไม่ใช่ควายเออ ปึ๊บอ่า อ่า อ่ะต่อไป เดี๋ยวนะ เออเออเออ เราจะต้องขึ้นที่สุดนะวันนี้เราไม่มีเตียงอะ เราไม่มีเตียงอะเราเป็นเด็กบ้านจนๆนะไม่มีโอ้จะไม่ใช่หรอไม่ใช่หรอจ้ะ โอเคฮะ พอมาถึงจุดสูงสุดแล้วเนี่ย ขนลุก <laughs> กลัวว่ามันจะมีตัวอะไรเกิดมาไอ้นั่นไงเริ่มแหลกแล้ว ถ้าเริ่มแหลกแสดงว่ามันเป็นเหตุบ่งบอกว่าจะมีตัวอะไรเกิดมา ซึ่งเรานะด้วยความที่เราเล่น hardcore นะ เราไม่กลัวนะครับ กลับใจจริงโคตรกลัวเลย <laughs> โอเคฮะ อืมเราจะต้องหา แกะไอ้แกะไอ้แกะไอ้ไอ้วัว โอ้โหตัวอะไรวะนะ เห็นไหมฮะเห็นเหมือนผมเห็นไหมฮะน่ะตัวเป็นโครงเนี่ย มันมาแล้วโอ้โหตัวอะไรเขียวๆเต็มเลย นี่ตัวเป็นโครงเฮ้ย เราต้องกลับก่อนฮะอืม เฮ้ยเรามีอันนี้นี่ ดาเมจเก้า โอเคเราจะต้องไปด้วยความรวดเร็วอิชอิชอิช ต้องตัดไม้ไว้ใช้สำหรับคืนนี้ฮะ โอเคอิช อิช โอเคปึ๊บ ปึ๊บ ไม่มีอะไรแล้วใช่ไหมไม่มีฮะ ไม่มีไปฮะไปฮะวิ่งฮะวิ่ง วิ่งวิ่งสับขาหลอกวิ่งโดดลงอ้อปุ่มโดนจมน้ำ อืมดีเท่มากอืม เรากลับมาถึงที่นะ โอ้โหอุ้ยมันมาแล้ว วิ่งมาแล้ววะ เอาไงดีวะ ก็ที่เธอเห็น ไม่ให้เข้าหรอกนะ ไอ้ซอมบี้หน้าโง่ เนี่ย ด้วยความฉลาดของเราฮะอืม ปึ๊บ นั่นนี่คือความฉลาดของเรานะฮะ อุ้ยอ๋อไม่แปลกอู้อู้ลืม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  นะเราต้องเปลี่ยนนะเปลี่ยนอาวุธปึ๊บปั๊บครับ โอ้โห อ่านี่นะครับได้มาแล้ว โครงบ้านที่สวยงาม ยากยากที่มนุษย์ใครๆจะสร้างขึ้นมาได้ฮะ ซอมบี้หน้าโง่อย่างแกเนี่ยไม่มีวันได้เข้าบ้านข้าหรอก มันเป็นบ้านที่หรูหราและใหญ่ที่สุดในโลกนะ อ๋อหักข้อแป๊บ โอเค มาต่อเลย ก็ไก่ที่เห็นมันของปลอม ไอ้ซอมบี้ อุ้ยอ่ะ นี่กินไหมนี่กินโชว์กินโชว์ ไอ้ซอมบี้หน้าโง่เก้ น่ะน่ะเอ็งโง่เอ็งโง่ โง่จังเลยเธอเนี่ย โง่มาก โง่ โง่จริงๆ ถ้าโชว์นิ้วกลางได้นะ อืม ปัจจุบันนี้เรายังหาแกะไม่ได้สักตัวเลยฮะ อืม เราจะไปหาแกะยังไงวะเนี่ย เดี๋ยวนะ ผมขอคิดหน่อย ปิดประตู โอ้เกือบตาย ตรงนี้จะโชว์ให้เป็นห้องนอนอะ เออเจ็บ เออ เออเอ้ย ตัวอะไรวะ เฮ้ย ตัวอะไร โอ้โห มาแล้ว เราจะทำยังไงอะ อันนี้ไว้ทำอะไรอะ ไม่ได้อะ โอ้นึกว่าจะมีประโยชน์ เดี๋ยวนะ โอ้ ผมมีไอเดียแล้ว โอเค เอ้ย ก็ที่เธอเห็น น้ำฝุ่นมันเข้าเออโดน ตา อ่าเนี่ยเราสร้างแบบประหยัดงบนะ นี่เรามีเงินเยอะแต่ว่าเราไม่สร้างเยอะฮะ สร้างตามความเป็นจริงฮะ เป็นไงล่ะครับบ้านสวยงามไหมฮะ ก็ยังเป็นบ้านที่สวยงามมากเลยทีเดียว เดี๋ยวสักหน่อยเราจะอ่าปลูกข้าวใต้ดินนะฮะ ใช่ไหม อุ้ย ทำจิตใจให้สงบ ถึงแม้มันจะมาดักข้างบ้านเราก็ตาม แต่ผมอยากได้แกะ มันยังอยู่อยู่เลย โอ้ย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 ไม่โดนจ้าน้องสาว นี่มันใช่ผู้หญิงผู้ชายวะเนี่ย เออ เราจะต้องสร้างบ้านให้สูงกว่านี้ ตรงนี้ด้วยยิ่งยิ่งอันตรายเลยเนี่ย โอ้ยโหไม่โหไม่โหไม่ได้แดกกูหรอกจ้า น้องสาวจ๋าโอ้ ยังไม่ได้สนุกเลย อ่ะ ทวนตี ไอ้ทุเรศตีไม่ได้ เออโดนโอ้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 ใกล้ตายแล้ว กินอ่ะ โอ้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 มันโหดจัง โอ้ยอย่านะ จริง ก็ที่เธอเอ๊ะนะ <laughs> โดนยิง โดนยิงโอ้โดนยิง โดนยิง โหโดนยิงตรงไหนไม่โดนนี่โดนยิงเอออ่าเฮ้ยมันโอ้ยมันโดนได้ไงเนี่ย ฮิวสิครับพี่ เพิ่มไม่เพิ่มไม่เพิ่มกินก็ได้ เสียดาย เฮ้ยผมมีไอเดียละ ปิ้งปังไอเดีย อุ้ย ถ้าเปิดตรงนี้มันจะเข้ามา เพราะฉะนั้นเราปิดเราจะ ของงบก่อนแล้วกันอืม อันนี้ก็ตัดออก ตัดออกก่อนแล้วกัน ตัดออกก่อนแล้วกัน เออผมมีไอเดียปิ้งปังขึ้นมาเมื่อกี้เนี่ยให้ พอวางก็วางกล่องไปอย่างงี้อ่าเนี่ย เป็นอะไรที่สวยงามอะ <laughs> เราจะสร้างประตูน้ำเพื่อโอเคช่างอะ แต่มันก็สวยงามมาก ตอนนี้เราตัดออกอะประหยัดพื้นที่ เอ้ยมันกินพื้นที่อะอืมเก็บไว้ก่อน มาครับแล้วทีนี้เราก็ต้องหาทางเอาชีวิตรอดนะฮะ ไปยัง อุ้ยรู้สึกยังโอ้ย โอ้โหมันมาดักเลยบอนี่ มันมาดักเลยบอนี่นะ เห็นว่าผมบอกแล้วว่าบาเรียนี้มันปลอดภัยอะเอ้ยจะเช้าแล้ว กว่าจะเช้ามึงเล่นกูเอาเกือบตายเลยนะ ชุบไม่มี ชุบชุบอุ้ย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  อะไรวะ อะไรวะ อะไรวะอะไรวะอะไรวะ อุ้ยอะไรวะเนี่ย ผมปลูกดอกไม้ครับผมเผื่อผมตาย ผมตายแล้วทุกคนจะได้จารึกผมนะ อืม ผมนะครับในฐานะคนเป็นประวัติศาสตร์ ผม อืมเช้าแล้ว อุ้ยอะ อืมเราบาดระแวงกันตอนนี้เฮ้ยขวานเราหายไปไหนเอาขวานอยู่ตรงนี้ เราจัดของกินจัดอะไรให้เรียบร้อยก่อนนะ โอเคมา เช้าละจะออกไปจะได้โชว์ไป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 ของกินเราพร้อมแล้ว คุกกิ้ง อ่า เดี๋ยวไว้แล้วสักสี่หลอดแล้วเราจะกินนะ โอเคฮะ เฮ้ยมันเฮ้ย อ๋ออุ้ยเหล็กลงมาแต่ไม่มีพิกแอกขวาน ไอ้นั่นอะขวานหิน แล้วจะขึ้นไปยังไงวันนี้มัน ชักจูงให้เราลงมาเนี่ย เฮ้ยชีวิต มาครับ อืม ตรงนี้ อ๋อ เราต้องขุดมาตรงนี้อีก อย่าพังก่อนนะเว้ย ต้องใช้มึงอยู่เนี่ย เอ้ย ขุดดีด้วย อ่า นะครับ นี่ นี่คือ Predator ตอนช่วงตอนนี้เราก็อยู่กับ แบกิวฮะ แบกิวเขากินเนื้อสดใช่ไหม นี่ไง นี่คือเนื้อหมูสดนะ โอเค แบกิวกินอย่างอร่อยอร่อยอะ ช่วยอ้ายไอ้ไก่ ฆ่ามันทิ้งอะ โอเคฮะ แล้วทีนี้เราก็ต้อง ปาตรง ตรง โอ้ย ไอ้หมู บอกมาแกะอยู่ไหน แกะอยู่ไหน ไม่บอกใช่ไหมก็ตายซะ ไอ้หมู แกะอยู่ไหน อยู่ไหน แกะอยู่ไหนบอกมา แกะอยู่ไหน แกะอยู่ทางไหน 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 ไม่ตายข้าบ่อยเจ้าไปก็ได้ โอ้โหไหมโอ้โห เฮ้ยกลัวหลงทางเนี่ย เดี๋ยวต้องอ้อม ใช้กลยุทธ์นะ ปุ๊บปั๊บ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  ไม่ไม่ได้ เราต้องกินของดีฮะ โอเคฮะ อืม มาครับทีนี้ เราจำเป็นจะต้อง โอ้โห นี่มันชมรม นี่ ชมรมหมู ประชุมอะไร บอกมาแกะอยู่ไหน ไม่แล้ว โอเค ฆ่ามันทิ้ง บอกมาแกะอยู่ไหน แมนแกะตายแน่ ไม่แล้ว ฉันบอกก็ได้ อ้า ฉันจะบอกก็ได้ โอเค บอกมา แกะอยู่ไหน อยู่นู่น โอเค โอเค เราจะเชื่อมคำหมูอะ อืม หมูบอกว่ามันอยู่ทางนี้ เอ้ย อะไรวะนะ เมื่อกี้ผมเห็นเห็น อ๋อ ต้นไม้ นึกว่าแกะ แกะ แกะ ผมชักจะท้อแล้ว โอเคฮะ ตอนนี้ หาแกะไม่เจอสักที ไอ้หมูบอกมาแกะอยู่ไหน แกะอยู่ไหน แกะอยู่ไหน อ้าย แกะอยู่ไหน ฮะ อะไรวะน่ะอ๋อไม่ใช่ เราต้องการแกะแค่สามตัวเท่านั้นนะ สวยจัง เอาไป อ่า โอ้ยแบบโหลดไม่ทัน อ๋อแต่เดินได้ โอ้ย โอ้ย ผมชักจะเหนื่อยแล้วสิ อืมนะฮะ เอาหาแกะไม่เจอแล้ว เราต้องหาทางกลับบ้านนะทีนี้ <laughs> โอเคหาแกะไม่เจอไม่เป็นไรเราต้องหาทางกลับบ้านก่อน แกะทางนี้กัน อ่ะ เราต้องกลับทางนี้ ทางนี้ แล้วก็ทางนี้ โอเค รู้ชุ เยี่ยสีมาช่วย ชุบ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 ไอ้แกเอ้ยไอ้หมูหน้าโง่ โอ้วันเดียวเราหาเนื้อได้เยอะเลยเนี่ย เอ้ยเราจะลงยังไงอ่ะ เฮ้ยนั่นไง assassin เอ้ยโอ้โหเจ็บ เจ็บเลยทีเดียว จุบ เราจะดำน้ำหาแกะกัน นี่คือใต้ทะเลลึก พวกเรากำลังส่องหาแกะ เฮ้ยนั่นมันต้นไม้ เออ โอเคมา โอ้ยแมปโหลดไม่ทัน อ่ะเนี่ย นั่นมัน บ้านใครวะน่ะ โอ้ย โอ้ย เฮ้ยนั่นมันบ้านใครวะน่ะ โคตรหรูเลย ใครสร้างวะ มันทำไมเก่งขนาดนี้ ขอให้มันรวยๆเลย โอเคนะผมจะเอาตรงนี้เป็นเตียงนอนแล้วกันมา คราวนี้ก็ขอจบไว้แค่นี้ก่อนแล้วกันนะอืมนะพอเราหาแกะไม่เจอผมเริ่มเครียดแล้วอืมแล้วก็กลัวตายด้วยนะ ผมขอพักไว้แค่นี้ก่อนแล้วกัน คราวหน้าเจอกันบาย